สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Lomprayah สาขากระบี่นะคะ ที่ตั้งออฟฟิศนะคะจะอยู่โซนทางเข้าตัวเมืองกระบี่ ซึ่งวันนี้นะคะตาจะพาทุกคนมาดูบรรยากาศโดยรอบนะคะ ว่าออฟฟิศของเราเนี่ยมีอะไรกันบ้าง ออฟฟิศของเรานะคะจะเป็นออฟฟิศเล็กๆ ฝั่งอันดามันค่ะ รองรับลูกค้าจากทุกโซนในกระบี่ เพื่อบริการลูกค้าถึงปลายทางที่ต้องการนะคะ โดยจะมีจุดเช็คอิน ที่พักลูกค้า โซนที่นั่งต่างๆ แล้วก็รถที่จะให้บริการลูกค้าในวันนี้ค่ะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะ ตาจะพาทุกคนมาดูท่าเรือหลักๆ ที่ออฟฟิศของเรานะคะ มีการรับลูกค้าและก็ส่งลูกค้ากันค่ะ ท่าเรือแรกนะคะ จะเป็นท่าเรืออ่าวน้ำเมาค่ะ ซึ่งจะอยู่บริเวณอ่าวน้ำเมา ท่าเรือนี้นะคะ จะไปยังโซนไร่เลนั่นเองค่ะ ท่าเรือที่สองนะคะ จะเป็นท่าเรืออบจค่ะ ซึ่งท่าเรือนี้นะคะ จะนำลูกค้าที่ขึ้นมาจากเกาะพีพีนะคะ ไปยังออฟฟิศโดยในรอบ 11:30 นั่นเองค่ะ ซึ่งท่าเรือตรงนี้นะคะ จะเป็นท่าเรือที่ค่อนข้างจะมีระยะการเดินทางที่ค่อนข้างจะยาวมากนะคะ ท่าเรือสุดท้ายนะคะ จะเป็นท่าเรือคงคาค่ะ ซึ่งจะเป็นท่าเรือที่นำลูกค้าไปยังเกาะพีพีในรอบ 4 โมงเย็นที่ลูกค้ามาถึงกระบี่เราค่ะ โดยจะเป็นเรือสปีดโบ๊ทสี่เครื่องยนต์ ซึ่งจะใช้ในการเดินทางไปยังเกาะพีพีค่ะ เราเจอกันที่สาขากระบี่นะคะ บ๊ายบาย